วันนี้นักโภชนาการจะชวนมาเข้าครัวทำอาหารเมนูง่ายๆสำหรับผู้ป่วยเบาหวานสามารถทานได้อีกหนึ่งเมนูค่ะ วัตถุดิบหาซื้อง่ายและทำไม่ยากเลย วันนี้มาแนะนำเป็นเมนูแกงเลียงกุ้งสด เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเตรียมผักนะคะ เอาไปลวกก่อนค่ะ ผักที่เตรียมมาวันนี้ก็จะมีฟักทอง บวบ แล้วก็ข้าวโพดอ่อนค่ะ ลวกตัวฟักทองให้สุกก่อนนะคะ เพราะว่าฟักทองก็จะมีความแข็งแล้วก็สุกยากกว่าผักชนิดอื่นๆค่ะ ตัวฟักทองนะคะก็จะมีเพคติน ซึ่งเป็นใยอาหารที่ละลายน้ำนะคะ ช่วยบำรุงสายตาแล้วก็มีไฟเบอร์สูงด้วยค่ะ แต่ที่ต้องระวังในคนที่เป็นเบาหวานคือตัวฟักทองก็จะมีคาร์โบไฮเดรตสูงนะคะ แนะนำว่าให้จำกัดปริมาณการทานค่ะ เมื่อฟักทองสุกได้ที่แล้วนะคะ เราจะใส่ผักชนิดอื่นๆลงไปค่ะ ใส่บวบและข้าวโพดอ่อนลงไปค่ะ บวบนะคะ ก็จะมีไฟเบอร์สูงช่วยย่อยง่ายด้วยค่ะ ข้าวโพดอ่อนนะคะ ก็จะมีใยอาหาร มีโฟเลตแล้วก็มีแมกนีเซียม ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ค่ะ เมื่อผักสุกเรียบร้อยแล้วเราก็จะตักออกมาพักไว้ก่อนนะคะ มาเริ่มทำน้ำซุปแกงเลียงนะคะ ใส่น้ำประมาณ 250 ml หรือ 1 ถ้วยตวงค่ะ เสร็จแล้วตามด้วยพริกแกงนะคะ วันนี้จะตำเป็นพริกแกงเลียงนะคะ เป็นแบบทำเองก็จะช่วยลดโซเดียมได้ด้วยค่ะ ในส่วนผสมของพริกแกงเลียงนะคะ ก็จะมีกะปิ หอมแดง กระเทียม กระชาย แล้วก็พริกไทยเม็ดค่ะ ใส่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ สูตรนี้ที่ตำเองเราก็จะไม่ได้ใส่เกลือนะคะ เพื่อลดโซเดียมในมื้ออาหารได้ค่ะ ตามด้วยใส่ผักลงไปนะคะ ตามด้วยปรุงรสนะคะ จะใช้เป็นน้ำปลาสูตรลดโซเดียมของ Green and Organic ค่ะ ปริมาณที่ใส่ประมาณ 2 ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วใส่น้ำตาลประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ เมื่อเข้ากันแล้วใส่โปรตีนวันนี้เลือกเป็นเนื้อกุ้งนะคะ เมนูนี้ถือว่ามีไฟเบอร์สูงมากเลยค่ะ ซึ่งไฟเบอร์จะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกาย และช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลในร่างกายด้วยค่ะ เมื่อทุกอย่างสุกแล้วเราก็ใส่ด้วยใบแมงลักนะคะ ซึ่งใบแมงลักนะคะ ก็จะมียูจีนอล เหล็ก แล้วก็ไฟเบอร์ ช่วยในเรื่องของการขับลมขับแก๊สในกระเพาะอาหารได้ค่ะ ปิดด้วยพริกไทยป่นเล็กน้อยนะคะ แล้วแต่ความชอบได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งเมนูที่ไฟเบอร์สูงและพลังงานต่ำ ไขมันต่ำ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูแกงเลียงกุ้งสดสำหรับคนเป็นเบาหวานค่ะ ส่วนเครื่องปรุงที่ใช้วันนี้คือเครื่องปรุงสูตรโซเดียมต่ำของ Green and Organic โซเดียมต่ำกว่าเครื่องปรุงสูตรทั่วไป 60-75% ไม่ได้เติมเกลือโพแทสเซียม ใครสนใจสั่งซื้อพิกัดอยู่ในตะกร้ากดได้เลยนะคะ